ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลประโยชน์กันนะคะ ว่าได้ยังไงบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ที่บอกว่าไม่ต้องสต็อกของ ได้กำไรขายปลีกอย่างเดียวนะคะ อย่างแรกก็คือขายปลีก เช่น ราคาโปรตีนเนี่ยปกติ 590 แต่ว่าเราซื้อในราคาสมาชิก 450 เราได้กำไร 140 แบบนี้ แต่ว่าส่วนมากค่ะ เพื่อนๆก็จะมาสมัครสมาชิกเพื่อที่จะได้ราคา 450 เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราซื้อของมาทีละชิ้นแบบนี้ เราจะไม่ได้กำไรจากส่วนนี้นะคะ แต่ถ้าเราขายปลีกนะคะ แล้วเราไปดูตัวที่มีโปรโมชั่น เช่น 10 แถม 2 เนี่ย เรากระปุกละ 450 ก็คือ 4,500 กระปุก แถมมา 2 กระปุกก็คือ 900 บาทใช่ไหมคะ ก็คือเท่ากับตรงนี้คือกำไร 900 บาทจากการลงทุน 4,500 ก็คือ 20% เนาะ คราวนี้มาดูค่ะ ค่าแนะนำ ต้องบอกขายปลีกเนี่ย จริงๆแล้วพวกเรากินอยู่แล้ว แปลว่าเราซื้อของถูกลงเนาะ ค่าแนะนำนะคะ ต้องบอกว่าค่าแนะนำมันเกิดจากการที่คุณเนี่ยมีสถานะ 5 สถานะแบบนี้ สถานะแรกเลยเป็นผู้ร่วมต้น ก็คือมีคะแนน 500 คะแนน จะค่อยๆซื้อหรือซื้อทีเดียวก็ได้นะคะ คะแนน Silver ก็แบบนี้ Gold Diamond นะคะ ส่วน Double Diamond เนี่ยก็คือ 10,000 คะแนนเป็นลำดับสูงสุดเลย แต่ถ้าเกิดคุณสามารถปิด Double Diamond ได้ด้วยเงินก้อนเดียวนะคะ ครั้งเดียวก็คือ 35,000 บาท และต้องคำนวณให้ได้ 7,000 คะแนน ผลประโยชน์มันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวดูทีละชั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้กินสะสมคะแนนได้ 500 คะแนนแล้ว มีคนแนะนำบอกต่อค่ะ เราได้อีก 30% ของคะแนน เช่นนะคะ โปรตีนเนี่ยจากเมื่อกี้ที่ได้กำไรจากขายปลีกไปแล้ว 1 กระปุกมี 100 คะแนน เราก็ได้ 30% ก็เท่ากับ 30 บาท โอเคนะ แล้วก็ชั้นต่อไปเราจะได้ชั้นหลานเพิ่มมาอีก ถ้าคนที่เราแนะนำเขาแนะนำคนอื่นต่ออีกนะคะ ถ้าเป็นโกก็ได้เพิ่มมาอีกเป็น 5% ถ้าเป็น Diamond ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ Double Diamond เนี่ยเราก็จะได้อีกชั้นหนึ่งก็คือ 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่งทำให้สายงานของเราคนที่เราแนะนำเนี่ยเขาบอกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ค่าแนะนำเพิ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำให้คนที่อยู่ข้างล่างเราเนี่ยโตไปด้วยโตไปพร้อมๆเรา แล้วก็คะแนนที่ 3 ค่ะ อันนี้สมมุตินี่เป็นเราใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราวางคนนะคะ มันมี2ข้างแบบนี้ ข้างที่มีคะแนนมากกว่าค่ะ เรียกว่าข้างแข็ง ส่วนมากก็คือจะเป็นที่แม่ทีมเนี่ยเขาทำไว้ให้เราแล้ว อีกข้างนึงเขาคะแนนน้อยกว่าก็เป็นข้างอ่อน สมมุติข้างนี้มี100,000คะแนน ข้างนี้มี10,000คะแนนนะคะ แล้วสมมุติว่าเราเนี่ยเป็น Double Diamond นะ ข้างอ่อนนะคะได้ 30% ของ 10,000 คะแนนก็คือ 3,000 ส่วนข้างแข็งเนี่ยเขาจะคิดคะแนนเอาคะแนนที่ได้คิดคะแนนจากที่มันแบบได้เท่ากับข้างอ่อนนะคะ เช่นมี 100,000 ใช่ไหมคะ แต่จะคิดให้ 10,000 คูณด้วย 10% ตรงนี้ก็ได้ 1,000 บาท ส่วนอีก 90,000 ไปไหนเอาไปเก็บไว้ค่ะ เท่ากับว่าคุณได้ 4,000 คะแนนจากช่องนี้นะคะ แล้วนอกจากตรงนั้นนะคะ เรามาดูอีกอันนึงกัน สมมุติว่าเราทำให้ ทีมเราเนี่ยโตเพื่อนเราที่มาสมัครต่อจากเราโตเนี่ยเขามีคะแนนข้างอ่อนข้างแข็งเหมือนเราใช่ไหมคะ เราก็จะได้อีก 100% ค่ะ จากคะแนนทีมอ่อนทีมแข็งของเขานะคะ เราได้ไปเลย 100% ยิ่งทำให้เพื่อนเราเนี่ย เติบโตมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้คะแนนโบนัสส่วนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้จะรวยไปคนเดียวใช่ไหมคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสร้างทีมมีทีมอ่อนทีมแข็งแบบนี้นะคะ ต่อวันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดต่อวันมีรายได้ 2,000 บาทนะคะ เขาก็เอาไปคิดให้คุณเป็นตำแหน่ง มีโบนัสตำแหน่งอีก แต่ถ้าต่อวันมี 40,000 บาทแบบนี้ ก็เอาไปคิดเป็นโบนัสประจำตำแหน่งให้คุณอีกแบบนี้ค่ะ อันนี้สำหรับเรื่อง ผลประโยชน์โบนัสนะคะ ส่วนเรื่อง M-Sign นะคะ ถ้าค่อยๆซื้อกินซื้อใช้ครบ 500 คะแนนนะคะ คุณก็สามารถทำเรื่องรับ M-Sign ฟรีโดยสมัครบัตรสมาชิก 50 บาท แล้วทำเรื่องรับ M-Sign ฟรี 12 เดือน สำหรับเดือนแรกก็คือรับไปเลย M-Sign เดือนต่อมาค่ะ คุณก็รักษายอด 125 คะแนน ก็แต่ละเดือนก็รับไปเลย เดือนไหนไม่ถึงก็ไม่มีสิทธิ์รับ M-Sign เดือนไหนกลับมาถึงก็สามารถรับ M-Sign ได้ต่อเลยค่ะ แล้วก็ชั้นอื่นๆก็คะแนนสะสมแบบนี้นะคะ Double Diamond ทำ 500 คะแนนได้M-Sign 2 ซองฟรีฟรีตลอดชีวิตนะคะ แต่ต้องมี 500 คะแนนต่อเดือน